พะแพ่ม พะแพ่ม มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาตามสัญญาแล้วครับมาแล้ววันนี้แจกทุนแจกทุนแจกทุน <laughs> อ้าวแต่ก่อนอื่นยินดีต้อนรับสู่น้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับผม พร้อมกับนี่เลยครับเพื่อนของน้าอ้วนครับ TS 911 ว้าวมั่นใจเชื่อใจได้ไม่มีโกงนะจ้าเรื่องการเบิกการถอนเล่นได้ถอนได้แน่นอนถ้าไม่ผิดกติกานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจทักไปเลยครับ @wow wow wow นะจ๊ะอย่าพิมพ์ผิดนะดูดีๆ @wow wow wow นะครับ วันนี้นะจ๊ะแจกทุนจ้าแจกทุนนะแจกทุนจากน้าอ้วนก๊วนยิงปลาบอกเลยกระซิบก่อนเลยมูลค่ารวมทุนที่จะแจกวันนี้คือ 20,000 นะจ๊ะ 20,000 โอ้ยมหาศาล 20,000 นะจ๊ะ 20,000 อ้าวพร้อมหรือยังเดี๋ยวจะมาเฉลยแต่ขอเข้าไปเล่นก่อนวันนี้เข้ามาด้วยทุน 3,000 นะครับเพราะฉะนั้น อัดไปเลยนัดละ10เข้ามาจังหวะเกมดีด้วยเพราะว่าเข้ามาด่านพี่เคอร์มิทพี่กบของเรานั่นเองนะจ๊ะ ตามสไตล์น้าอ้วนนะครับ อัดเข้าไปปรับกระสุนก่อนแล้วมองหา item นะจ๊ะมองหา item นี้ตัวอย่างยิงไปก่อนไม่แตกช่างมันไม่เป็นไรเพราะเราอะไรเพราะเรายิงเป็นชุดนะครับเราไม่ยิงสุ่ม4สุ่ม5นะ นี่เรายิงปุ๊บปุ๊บปุ้งปุ๊บปุ้งหยุด ใจเย็นนะจ๊ะยังไม่ต้องใจร้อนกติกาแจกทุนกำลังมานะจ๊ะกติกาแจกทุนกำลังมาเพราะฉะนั้นใจเย็นๆใจเย็นๆนะ มาขอนะสักนิดก่อนขอนะสักนิดขอวงล้อหน่อยวงล้อ โอ้โหสมพรปากขอปุ๊บได้ปั๊บ หมุนงามๆหมุนงามๆโอ้ไม่งามเท่าไหร่แต่ก็โอเคโอเคโอเค
เจ้าคู่ควร
อ้าวแต่ก่อนอื่นนะครับทุกท่านบอกไว้เลยการแจกทุนนะครับจะเกี่ยวข้องกับ Facebook ของน้าอ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟซส่วนตัวหรือเพจน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะจ๊ะจำไว้นะชื่อดีๆนะจำชื่อไว้ดีๆไปดูที่ Facebook Search นะครับคำว่าน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะถ้าใครเป็นเพื่อนกับน้าอยู่แล้วก็จบแต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับน้าอ้วนก๊วนยิงปลาหรือไม่ได้เป็นยังไม่ได้ follow page น้าอ้วนก๊วนยิงปลานะจ๊ะจัดการเลยจ้ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันนะครับ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน กลับมาที่เกมแป๊บไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้ยโหดูแฮตทริกวงล้อหมุนอย่างรวดเร็ววันนี้โอ้แต่น้อยเหลือเกินไม่ลงมามุมในเลย นะ อย่าลืมนะจ๊ะแท็กติกวิธีการของน้าอ้วนถ้าสมมุติเป้าหมายไม่เคลียร์ใช้วิธีการช็อตนะครับนี่ทำให้ดูช็อตนะช็อตเพราะว่าเราไม่อยากเปลืองกระสุนนะนี่เรายิงนัดละ20แล้วนะเพราะฉะนั้น อย่าเปลืองกระสุนโดยใช่เหตุนะครับผม มา นี่ช็อตช็อตค้อนทอทุบหมาแล้ววงล้อได้อีกไหมวงล้อที่4มาหรือเปล่า เอาเพื่อนได้ไปไม่เป็นไรไม่ว่ากัน มาซองซองแซงมาหาซองสว่างที่สุดนี่เป็นไงโอ้โหนิดเดียว เอาไป600เกือบได้สูงสุดแล้วนิดเดียวครับนิดเดียวทฤษฎีซองซองแซงนะคือจ้องไปที่ซอง5ซองอย่างเมื่อกี้นะครับซองไหนสว่างที่สุดให้เลือกซองนั้นนะมีโอกาสที่จะได้ โบนัสเยอะได้เยอะอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
สาริกามาปล่อยความพิโรธของเจ้า
ไม่เยอะสุดก็อย่างน้อยก็ได้อันดับ2อะไรอย่างนี้นะจ้องดีๆนะจ๊ะเวลาน้าได้นะแบบตาพุ่งเข้าหาซองอะบอกเลย <laughs>
เจ้าคู่ควร
เอามา ทุบเปี้ยงเขาให้โอ
สาย้ฟ้าจงลงมา
ยเต็มเต็มหรือเปล่าเต็มเต็มหรือเปล่าเอ้าโอเคอยู่ เอามาจะเปลี่ยนน้ำแล้วเอ้าถ้าอย่างนั้นเริ่มครับขออนุญาตประกาศนะครับกิจกรรมแจกทุนจากน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะจ๊ะทุกท่านนะครับทุกท่านอันนี้มีสิทธิ์ทุกท่านไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกกับ PS 911 ว้าวนะครับมีสิทธิ์ทุกคนเลยท่านใดที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับกิจกรรมนี้นะจ๊ะกิจกรรมนี้ย้ำนะครับย้ำนะครับจะมีเวลาแค่7วันเท่านั้นก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะจะไปจบในวันที่14เมษายนนะครับจบวันที่14เมษายนก็คือตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่14เมษายนนะจ๊ะ กิจกรรมนี้ง่ายๆเลยง่ายๆนะครับเดี๋ยวน้าจะเล่นอันนี้จบได้เท่าไหร่หรือเสียเท่าไหร่ไม่รู้แต่น้าจะโพสต์เข้าไปใน ช่อง Facebook ของน้าอ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้าอ้วนก๊วนยิงปลาที่เป็นส่วนตัวหรือว่าน้าอ้วนก๊วนยิงปลาที่เป็นเพจนะจ๊ะไปที่โพสต์นี้นะไปที่โพสต์นี้เสร็จปุ๊บแชร์โพสต์นี้นะแชร์นะครับใช้คำว่าแชร์แชร์โพสต์นี้ไปยังกลุ่มนะจ๊ะ5กลุ่มนะครับ5กลุ่มเปิดสาธารณะทั้ง5กลุ่มนะครับแชร์ออกไปเปิดสาธารณะทั้ง5กลุ่มนะครับแชร์ออกไป1กลุ่มแคปหน้าจอแชร์ออกไปกลุ่มที่2แคปหน้าจอแชร์ออกไปกลุ่มที่3แคปหน้าจอกลุ่มที่4แคปหน้าจอกลุ่มที่5แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาส่งมาตรงคอมเมนต์กระทู้นะเอ้ยโพสต์นะอ้วนอันนี้แหละครับส่งมาเลยนะครับ 100ท่านแรก100ท่านแรกนะครับ100ท่านแรกรับไปเลยทุนมูลค่า200นะครับรางวัลละ200นะครับทุนละ200ทั้งหมด100คนนะมีเวลาแค่7วันนะรีบทำกันนะครับไปติดตามโพสต์นี้นะที่น้าจะโพสต์เข้าไปนะครับเอามา
ฉันคือรถไฟความพิโรธของเจ้า
ขออัดหน่อยขออัดหน่อย นะจ๊ะอ้าวอย่าลืมไปโพสต์กันนะไปแชร์เปิดสาธารณะแล้วก็โพสต์ด้วยนะครับอย่าลืม แล้วคนไหนที่น้าตัดสินว่าได้น้าจะติดต่อไปทาง inbox หรืออะไรก็ตามนะครับ
ฉันคือรถไฟความพิโรธของเจ้า
และน้าจะ มอบรางวัลมอบทุนให้นะจ๊ะ ทุนละ200นะจ๊ะอย่าช้าอย่าช้านะครับ พูดไปพูดมานี่เฮ้ยเหลือ380จะโดนแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ย
โอ้ไม่นะ
อ้าวหรือว่าจะได้อวดคลิปเจ๊งว่าวันนี้ <laughs> โอ้ตาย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 กระสุนฟรีจะได้เรื่องได้ราวไหมเนี่ยโอ้โหกระสุนฟรีก็ไม่ได้เรื่องได้ราวตายละ เหลือ300แล้วจ้า ช็อตเลยจ้าโอ้190 150เอ้าหูได้ สุดท้ายได้เท่าไหร่ขอดูหน่อย
ออกไป
สวยๆหน่อยสวยๆ อย่างเงี้ยสวยแล้วสวยบอกเลยอันนี้สวย888หรือเปล่าอันนี้คูณได้สูงสุดเรือนี่คูณได้สูงสุดถึง888เท่านะครับโอ้ได้500เท่าได้คูณมา500เท่ายิงนัดละ10บาทได้มา 5,000 นะครับเพราะว่าคูณ500อ้าวจบเข้ามายังไงก็กำไรนะครับวันนี้ก็บวกกันเน้นๆกระเป๋าตุงๆออกไป 5,160 บาทโอเคถือว่า happy นะจ๊ะอ้าวอย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเดี๋ยวน้าจะไปโพสต์ คลิปนี้นะครับในเพจของน้าอ้วนก๊วนยิงปลาและ Facebook ของน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะจ๊ะอย่าลืมกติกานะมีเวลาแค่7วันตั้งแต่วันที่8นะครับก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่14นะครับแชร์และเปิดสาธารณะออกไป5กลุ่มนะครับแชร์และเปิดสาธารณะออกไป5กลุ่มแล้วแคปหน้าจอทั้ง5กลุ่มนั้นส่งมาให้น้าอ้วนนะครับ แล้วน้าอ้วนจะตัดสินถ้าใครผ่านถูกกติกาทุกอย่างเอาไปเลยทุน200นะครับได้ทุกคน100คนแรกเท่านั้นนะครับ100คนแรกเท่านั้นนะจ๊ะโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้นะไปแล้วครับ